ครับ พบกับช่างทัศน์นะครับ เช่นเคยนะครับ กับงานติดตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่นิรพลฟาร์มนะครับ อยู่อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เรามาติดตั้ง บ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เป็นแบบ cover lagoon นะครับ หรือว่าเป็นการคลุมบ่อนะครับ ซึ่ง บ่อนี้ผลิตจากพลาสติก hdpe นะครับ เน้นราคาถูกนะครับ บ่อนี้กว้าง 20 เมตรนะครับ ยาว 27 เมตรนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ก็ทำได้แล้วนะครับ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ ลดต้นทุนลงมานะครับ แต่เรื่องรายละเอียดต่างๆ การเกิดแก๊สนะครับ ก็จะต้อง ดูสถานที่กันอีกนะครับ วันนี้นะครับแก๊สที่เราผลิตได้นะครับ นอกจาก กำจัดกลิ่นเหม็นนะครับของน้ำเสียแล้วนะครับ เรายังนำมาใช้ปั่นพัดลมซึ่งอยู่ด้านหลังเรานะครับ โดยการใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งแปลงมาใช้เครื่องแก๊ส 100% นะครับ ซึ่ง ทำแบบนี้ก็จะประหยัด ค่าไฟฟ้าได้ถึง 90% ของค่าพลังงานทั้งหมดในฟาร์มนะครับ วันนี้ทีมงานกำลังเตรียมบ่ออยู่นะครับ ไปดูกันด้านหลังเลยนะครับ ว่าจะเตรียมบ่อกันอย่างไรครับ ไปดูกันครับ ด้านหลังนะครับก็ เป็นพลาสติก hdpe นะครับ ซึ่ง ทีมงานกำลังซีลอยู่นะครับ เพื่อจะต่อให้เป็นพื้นใหญ่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรถแบคโฮซึ่งกำลังขุดร่องนะครับรอบบ่อนะครับ เพื่อฝังขอบพลาสติกลงไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับบ่อแบบนี้นะครับ จะต้องมีการรองพื้นของคันบ่อนะครับ เพื่อ ป้องกันการกระทบ ของพลาสติกกับ ตัวคันบ่อนะครับ ตรงนั้นมักจะเกิดรอยรั่วนะครับ ถ้าจะเต็มรูปแบบเราต้องปูพลาสติก PVC ด้านล่างนะครับ แต่เพื่อการลดต้นทุนนะครับ ที่นี่มีพลาสติกเก่าอยู่นะครับ เราก็นำพลาสติกเก่ามา renovate นะครับ ปูให้ลูกค้านะครับ เพื่อป้องกันการรั่วได้ง่ายนะครับ อีกต่อหนึ่งนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ ส่วนนี้นะครับก็ทีมงานกำลัง ซีลพลาสติกกันอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ใช้เครื่องซีลพลาสติก แบบ hdpe นะครับ ส่วนเห็นขอบด้านข้างนี้นะครับ จะเป็นขอบร่อง ซึ่งถ้าเราคลุมบ่อไปแล้วนะครับ ตัวพลาสติกนะครับ ก็จะกระทบกับเศษ ดินเศษหินพวกนี้นะครับ เราทำการปูขอบด้านในนะครับ เพื่อ ป้องกันการรั่วอย่างง่ายดายนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รถแบ็คโฮที่ กำลังขุดร่องรอบฝังพลาสติกนะครับเราก็ได้ฝังท่อล้นท่อชะกากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เมื่อต่อพลาสติกเสร็จเราก็จะคลุมบ่อกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ ขุดร่องไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียม คลุมบ่อนะครับก็จะใช้โคนลากกับแบคโฮลากนะครับ ข้าม บ่อนะครับ คลุมบ่อนะครับ cover lagoon นะครับ อันนี้เป็นทางออกแก๊สนะครับ เราเชื่อม3ชั้นพิเศษนะครับเพื่อ ให้แก๊สไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อเติมนะครับ ก็ ระดับน้ำไม่ได้ก็ต้องสูบเติมนะครับ ตรงกลางนี้เป็น ชุดนิรภัยนะครับ ถ้า บ่อตึงมากเกินนะครับก็จะ ระบายแก๊สทิ้งนะครับแก๊สส่วนเกินนะครับ ตอนนี้ก็ชุดนิรภัยเปิดนะครับ ดึงเชือกให้ตึงนะครับก็จะเปิดนะครับ อีกอันก็จะเป็น ทางออกแก๊สอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่า เราทำทางออกแก๊สไว้ให้2จุดนะครับเพื่อว่า ป้องกัน การที่บ่อยุบด้านหนึ่งนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งพองนะครับ แก๊สก็จะไม่สม่ำเสมอนะครับ เราทำให้2มุมเลยนะครับเพื่อให้แก๊สสม่ำเสมอนะครับ ส่วนด้านท้ายเป็นท่อชักกากนะครับก็ ชักกาก ออกไปนะครับ บ่อนี้รวมความจุของน้ำนะครับ 1,600 คิวนะครับ ผลิตจาก HDPE นะครับ สำหรับงาน วันนี้นะครับก็เสร็จลงไปด้วยดีนะครับกับการคลุมบ่อไบโอแก๊สนะครับบ่อนี้ เป็น cover lagoon นะครับคลุมด้วยพลาสติก HDPE นะครับ กว้าง 20 เมตรนะครับยาว 27 เมตรนะครับ ก็ลึก 4 เมตรนะครับเป็นความจุน้ำเสียนะครับ ขนาด 1,600 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่ง ราคาก็แสนกว่าบาทนะครับราคาเบาๆนะครับ ลูกค้ารับได้นะครับตามยุคเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับแต่ต้องการผลิตแก๊สชีวภาพนะครับต้องการกำจัดกลิ่นนะครับก็สามารถคลุมบ่อแบบ cover lagoon ได้นะครับ ซึ่งทีมงานของเราก็มีให้บริการอยู่นะครับนอกจากบ่อแก๊สชีวภาพแบบ cover lagoon นะครับเรายังมีบ่อแบบต่างๆเช่นแบบบอลลูนนะครับ หรือนะครับจะต้องการคลุมบ่อ cover lagoon ด้วยพลาสติก PVC นะครับซึ่งเป็นพลาสติก ที่คุณภาพดีกว่านะครับเราก็มีให้บริการนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือต้องการปรึกษานะครับก็สามารถโทรศัพท์ปรึกษาเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0852983365 นะครับเรายินดีให้ บริการกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามนะครับคลิปวิดีโอนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ